สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางกุลคำเรา จะจัดงานกีฬาต้านยาเสพติด วันพรุ่งนี้เลยมาเชิญผู้ใจบุญใจกุศลทีมงานลุงพลป้าแตน
ครับ ครับ
วันนี้นะครับพรุ่งนี้งานกีฬา อยากให้ไปร่วมด้วยเหมือนทุกปีแหละเราอยู่ในชุมชนให้รัก
อ๋อ
ครับสนามนี่บ่ครับ
กัน ครับสนามกีฬาเทศบาลเรานี่แหละ
ที่ทำใหม่นี่นะ
ที่สนามที่เราไปแข่งปีที่แล้วนั่นแหละอันนี้อยากให้ร่วมเหมือน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ที่แล้วปีที่
เดิม
ครับ
แล้ว
เราอยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่ให้มีกิจกรรมร่วมกัน
ครับผม
สร้างความสมัครสมานสามัคคีพาพี่น้องในชุมชนเรา เล่นกีฬาต้านยาเสพติดครับวันนี้เลยได้มาหาทีมงานเราเนี่ยแหละ
ครับ ปีนี้ป้าแตนจะลงไหมลงกีฬาวอลเลย์บอล
เอาอัน
เชิญกีฬา
ลงได้ลงได้
เตะผัวเล่น
ลงได้ลงได้
เชิญ
ลงได้
ท่านนายก ถ้ากีฬานี้มีจะลงอยู่เตะผัวเล่น
นะครับครับครับ ครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ว่าเราชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับทำบุญอยู่แล้วนะครับสนับสนุน
เชิญท่านนายกที่ศาลา
เอาให้ลูกหลานเราแหละทำให้ลูกหลานเราเนี่ย
ครับ โดนแล้วนะครับเป็นครับ
ทำไม
ย้ายมาแล้วเนาะ
อยู่นี่แหละครับ
ที่ทะเบียนบ้านถ้าย้ายมาแล้วโอเค
อ๋อทะเบียนบ้านอ่ะของผม
ก็
ฮะ
ป้าแตนเป็นเจ้าบ้านอยู่นู่น
แต่ว่าอยู่นู่นโอ้ลุงพล
ผมเป็นเจ้าบ้าน
ย้ายมาอยู่นี่แล้วโอ้นี่ลุงพลก็ลงได้เลยตามกฎกติกาของ
ครับ
FC เด้อ FC เด้อพรุ่งนี้กีฬาเด้อกุลคำ
เมื่อ กี้คุยกับพี่อะไรนักกีฬาก็บอกโอ้ปีนี้ไม่
ลง
กุลคำพรุ่งนี้ครับเปิดพรุ่งนี้
ได้ซ้อมแล้วไม่จะได้ลงหรือเปล่าโอ
ลงเล่นเฉยๆลงนั่
พรุ่งนี้
้
นแหละ
ท่าน
อะ
นะท่านชุมพงษ์คำจวงยัง
ลงเลย
จะไหวหรือครับ
มาเป็นประธานเปิด
เอาลงสัก10 นาที15 นาทีก็พอ
ครับท่านสสเกษมไม่ได้มา
พอให้สีสันเอาลงไปเลย
รองเท้าก็ไม่ได้ซื้อปี
นะครับเพราะว่าเราให้
ฮะ
ที่แล้วใส่ไม่ได้แล้วคู่นั้นนะ
มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มีประโยชน์ในชุมชนเรา
เหรอ ซื้อไปเลยพรุ่งนี้แต่เช้าเลย
แสดงว่าโตเป็นหนุ่มแล้ว
หรือก็ยืม
ครับ
เดี๋ยวหาให้
วันนี้ก็มาเรียนเชิญทั้งทีมงานเรา
เดี๋ยว ครับ
เออเออ
นี่แหละ งวดป้าแตน
ค่ะ
เรียนเชิญเด้อนายกมาเรียนเชิญเด้อเด้อให้ไปร่วม
ครับผม ครับ
อ๋อค่ะ
กิจกรรม
ครับผม
ครับ <laughs> มาส่งเลยนี่
มาส่งที่เลย
ครับ
ครับลุงพลป้าแตนพร้อมทีมงาน
อันนี้
ครับ
ยูทูบเบอร์เรานั่นแหละ
ค่ะ
ครับไปทุกคนทุกท่าน
ผู้ใหญ่เหมา
สร้างกิจกรรมให้พี่น้องในชุมชนเรามีความสุข
ไป
นะครับ
อะไรนะ
ก่อนจะลงไร่ลงนาภาษาบ้านเราเราต้องให้มีความสมัครสมานสามัคคีให้รักกัน
เลย ไปเที่ยวในภูเก็ตเออไม่ใช่ อะไรนะ
ครับ
ที่ฝรั่งเยอะนะ
ใครไม่รักเราไม่เกี่ยว
พัทยา
เราอยู่ในชุมชนเรารักกัน
พัทยาเออพัทยา
พัทยา
อ๋อ
เอาพาหลานลงไปหาแม่เขา
อ๋อ
ก็กลับมาวันที่ 21
ไปพัทยา
เออ เออก็
คนเราก็ใกล้แล้วไงอะไรไป
ก็ไม่ได้มาไม่ได้เปิดพรุ่งนี้มันยังมาไม่มา
ของผมก็ไม่เกินสิ้นเดือนใช่ไหมพาเด็กๆ
เออ
พาลูกไปเที่ยวปิดเทอมเหมือนกัน
ไป
เออเออเออ
ค่ะ
ก็เลย นายกก็ชวนผมมาเป็นเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวไปอุ่นใจ
โอ้ใหญ่ยิ่งศักดิ์ไม่มา ไม่ไปไหน
เออเออ
ศักดิ์ไปไหน
ไปพาหลานลงไปหาแม่เขาอยู่พัทยา
พัทยา
อ่า
ครับคือจะให้ร่วมกิจกรรมเรานี่แหละเรา
ก็เลย ก็เลย
อยู่ในชุมชน
ก็ชวนผมมาเป็นเพื่อน
พรุ่งนี้พิธีเปิดเหรอคะพรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้เปิด
ที่เปิด
เปิด
ก็ไปวอร์มสัก10
ไม่ได้มีวง
นาที15 นาทีพอมีสีสันกับชุมชนก็ไปเลย
ไปเปิด ไม่มีขบวนแห่ไปเปิดที่สนามเลย
เอาพิสนามเลย
เออ
เปิดสนามนักกีฬาบ้านละ30-40ก็เปิด
มาขึ้นมา
ธรรมดานี่แหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
แข่ง10 วัน
แต่
เริ่มวันที่20ถึงวันที่29 10 วันเต็ม
โอ้คือแข่งไปเรื่อยคัดเลือกคัด
โอ้
คัดเลือก
เลือก
10
ทีม
แล้วก็ไปชิง
วันเลยนะ
เดี๋ยวดูโปรแกรมอยู่
วันที่ 25
ฮะ 29
29ใช่ไหมคะ
29
เดี๋ยวดูหมู่หกเนี่ยจะโปรแกรมวันไหน เพิ่มไม่มีนะพรุ่งนี้
ลุงพลก็เตะกับหมู่หกกันแล้ว
ปีนี้48แล้วนะครับ ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยผม
ไม่ซ้อมก็ได้ลงไปตัวยืนตัวยืนตัวยืน
ไปพอดีหยุดงานเป็นอาทิตย์
อันนี้ก็ลงป้าแตนก็ลงทีมแม่บ้าน
ส่งแอดมิน
เอาลงสร้างสีสันครับให้ประชาชน
ส่งแอดมินน้อยนะลงไปแทน
เรื่องกีฬาติดศูนย์ค่ะ
นับไปเลยกับอายุพี่10 ปี
ส่งแอดมินน้อยลงไปแข่ง
เออวอลเลย์บอลเลย
ทีมงานเราทุกคนนั่นแหละ
ครับ
ท่านอนุวัฒน์เป็นอยู่ไหนตอนนี้
แกไป
พี่นวัดไป
หลานคลอด
ครับ
ลูกสาวคลอด
ลูกสาวคลอดไม่ใช่หลานคลอด
นึกว่ากิ๊กคลอด
ลูกสาวแกคลอดก็เลย
แกได้หลาน
หลานแกน่าจะมาช่วงเดือน
ยินดีกับลูก
ต้นเดือนเมษา
มีหลานใหม่
ก็บอกต้นเมษาถึงจะมา
ครับประมาณนั้น
หลานสาว
นี่ครับแม่เขาเนี่ยแอดเปรี้ยว
นี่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 
ครับแอดมิน
แม่ก็สวยนะ
ลูกหลานปริจิตรค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เกิดจน
สวัสดีก่อนสิลูกแอดมินน้อยสวัสดีค่ะก่อนลูก
ทุกข้าวยังโอ้ใส่รองเท้า
สวัสดีค่ะคนเก่ง
ผิดตลอดเลย
เอ้ยดูดู
มินขา
มีบรรยากาศดีว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกบ่ค่ะฝนตกก็ลุยฝนเลยค่ะ
ตกก็ลุย
พรุ่งนี้กี่โมงนะครับ
กำหนดการประมาณ2 โมงก็รวมตัวที่สนามแล้ว
2 โมงรวมตัว
ประมาณต้นประธานประมาณมาประมาณ3 โมง
มีวันที่
พรุ่งนี้วันที่20ค่ะ
20
20
29
อ๋อปากแปรก็มา
กีฬาเสร็จกีฬาเสร็จก็
ปากแปรก็จะมาแต่เช้า
ประเพณีแห่พระได้บ้านเราสงกรานต์
แห่พระสงกรานต์
ปากแปรมาแต่เช้าเลยพรุ่งนี้
อันนี้อลังการเหมือนกันแห่พระ
แห่พระปีนี้วันที่เท่าไหร่
สำคัญกำลังจะมา
15
13
แต่เช้าพรุ่งนี้
บางทีก็13บางทีก็15
ก็บอกปากแปรอยู่นี่มา
เดือนเมษาใช่ไหมครับ
เมษา
โอ้ตายแล้ว
เป็นขบวนยาวเลยรอบบ้าน
อันนี้มาทุกวัน
เราได้ส่งน้ำ
ไม่กลับเลย
สร้างความสมัครสมานสามัคคี
แล้วผ้าป่าโรงเรียนเราที่เท่าไหร่นะคะ25ใช่ไหม
ผ้าป่า25 ผ้าป่าเนี่ยวันนั้นอยากให้ทางทีมงานเราไปไลฟ์สด
25
ครับ
ด้วย
ค่ะ
ว่า FC เราคนใจบุญใจกุศลว่าเราทำจริงอะนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ไป จะไม่รู้ว่าเราทำจริง
ครับผมไปอยู่แล้ว
ครูบาอาจารย์
ไปอยู่
โรงเรียนกุลคำพิทยาคารเราช่วยได้เท่าไหร่ก็เอาน้ำใจนะครับ
ทุกวันนี้ก็ไลฟ์ก็แอดมินก็ปัก
ครับ
ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ก็
ทุกวัน
เราไม่เน้นว่าจะเน้นว่าได้เท่าไหร่ น้ำใจเรา
ครับ
ในวันที่25มีนานี่ผ้าป่าซื้อวัสดุคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียนนะครับ เรา
จำปาดงเหนือ
ผมเกิดไว้ตอนแรกก็หลวงพ่อพระอาจารย์ศิษย์อาจารย์ก็3เครื่องแล้ว
คู่แรกเลย
นะครับหลวงพ่อรองนะครับ พระครูสมุทรพังก็2เครื่อง แต่ทีมงานเราก็รวบรวมกันแหละไม่ได้เกี่ยวกับคนละเครื่อง คนละ10 บาท20 บาทไม่เป็นไรนะครับน้ำใจ
บาทหนึ่งรวมกันก็เยอะ
รวมกันก็เยอะครับทั่วประเทศทั่วโลก
มีน้อยมีน้อยก็ช่วยน้อย
ช่วยกัน
มีมากก็ช่วยมาก
เพราะว่าเพื่อให้เด็กเราได้มีอุปกรณ์การสื่อสารให้ทันสมัยอะไร
ครับ
วันที่25นี่วันที่20งานกีฬา29ประมาณ15ก็แห่เทียนแล้วก็25ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ 25ก่อน
25 25มีนาก็ผ้าป่าโรงเรียนกุลคำพิทยาคาร ก็ได้เอาเลขที่บัญชีให้อาจารย์ทุกคนเรียบร้อย
เวลาไลฟ์มีก็จะขึ้นมาทุกวัน
ครับไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรครับทำบุญทำกุศล
ทุกคนก็ไลฟ์
ทำแล้วมีความสุขเพื่อเพื่อเยาวชนลูกหลานเราเนี่ยแหละ
ไลฟ์สดทุกวัน
เดี๋ยวค่อยไปต่อยอดเอาอีกทีที่15 25นั่นแหละ
ครับไปสัก30เครื่องก็ยังดีน่าจะได้อยู่ว่าเคยทำโดมมาได้เกือบล้านทำโดมศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าสิได้ด้วย
ศิษย์เก่ากับ
รวมนเยอะ
พี่น้องประชาชนใน3ตำบลเราแหละ
ครับ
คือมีลูกมาเรียนลูกมาเรียนก็สนับสนุนไปละผู้ปกครอง3-4ตำบลเรา
ครับ
ครับ ครับก็แจ้งให้
อันนี้ก็มี
ศิษย์เก่าไหม
ลูกสาวพี่แอนมั้งเรียนอยู่ฟาง
ใช่ ใช่ค่ะ น้องฟางค่ะท่านนายก
เรียนม .4 ขึ้นม .4 ปี
เรียนกุเรือคำวิทยาคาร
แล้วก็ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเรานะ
ค่ะ
นะครับ เพื่อเด็กนักเรียนนะครับ เราไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นเราทำจริงครับอีกสงกรานต์ผมจะทำผ้าป่าน้ำมันกู้ชีพกู้ภัยอยู่คุยกับหลวงพ่อแล้วเหลือ50,000ปีที่แล้วผ้าป่าเราทำเป็นต้นไปรวมกัน เงินสดก็เก็บไว้กับหลวงพ่อเวลาหมดก็ไปเบิกปีที่แล้วได้ประมาณ170,000ก็เหลือ50,000ตอนนี้ไปเบิกหมดก็เบิก
ครับ
ครับกับพี่น้องประชาชนเราเห็นเราไปช่วยลูกช่วยหลานเขาประทับใจก็มาบริจาคทางกู้ชีพกู้ภัยจุดกุลคำ
ครับ
500 200 300รับหมดนะครับ ช่วยคนในชุมชนเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาร่วมกันแล้วต้องช่วยกันครับดูแลกัน จนกว่าเราจะตาย อีกไม่กี่วันเราก็ตายเราแสดงละครเราแสดงละครเราอยู่ร่วมกันให้มีความสุข
อย่าเพิ่งเลย
ครับ ผมได้อีก20 ปีก็ยังดี
ยัง
อันนี้วันเกิดนั่นเนี่ยวันเกิดวันนี้
โอ้ Happy birthday
Happy birthday
วันเกิดเลยวันเกิด
นะวันเกิดก็ขอให้ท่านนายกนะ มีความสุขความสุข
ครับครับครับ
เป็นผู้นำที่ดีของชุมชน
ครับครับ
แบบนี้ต่อไปเลยนะคะ
ครับ
ขอให้มีความสุขความสุข
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยวันเกิด
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มาแล้วเจ้าของวันเกิด
Happy birthday to you
ความจริงใจนี่แหละไม่เกี่ยว
Day to you
ดีใจแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ยืนนายก
เค้ก
ขอให้ท่านนายกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยขอให้มีอายุยืนยาวตลอดไปนะคะ
น้ำแข็งให้นักกีฬาน้ำแข็งน้ำดื่ม นักกีฬาทุกหมู่บ้านจะเอาน้ำแข็งฟรีน้ำดื่มฟรี
ครับ
ในส่วนของเราช่วยกันนี่แหละ
ค่ะ
มันออกเงินทางเทศบาลไม่ได้นะครับ พวกน้ำดื่มออกได้แค่วันเปิดวันปิด อีก 8 วันเราจะใช้เงินในส่วนนี้ อาหารผู้นำชุมชนไปต้องใช้เงินในส่วนนี้ที่ FC เราช่วยไป
ค่ะ
ครับ
เราให้งานออกมาดี ท่านผู้ใหญ่ไปต้องมีข้าวกินมีน้ำดื่ม มีน้ำภูมิปัญญานิดหน่อย น้ำภูมิปัญญา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ใครเคยเอาน้ำภูมิปัญญาโอนให้หน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะ